สำหรับชื่อที่เป็นข่าวใหญ่ในช่วงวันนี้ครับมันก็คงหนีไม่พ้นนิค โวลเทอมาเดอร์ที่อยู่ดีๆเนี่ยโรมาโน่ก็ประกาศ Here we go ครับเตรียมย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลแบบไม่เคยมีข่าวหลุดอะไรมาก่อนเลยซึ่งถ้าเราย้อนไปดูถึงประวัติส่วนตัวของเขาเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าโวลเทอมาเดอร์เนี่ยเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของกีฬามากๆและมันไม่ใช่แค่กีฬาฟุตบอลนะครับแต่เขายังสามารถเล่นแฮนด์บอลได้เก่งไม่แพ้กันด้วยก่อนที่สุดท้ายจะเลือกเล่นกีฬาฟุตบอลเป็นเส้นทางชีวิตอย่างจริงจังจากเด็กในอะคาเดมี่เล็กๆแถวบ้านสู่การได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแวร์เดอร์เบรเมนจากนั้นก็มีช่วงเวลาที่ต้องออกไปพิสูจน์ตัวเองกับทีมเล็กๆในลีกลำดับที่ 3 ของเยอรมนีก่อนที่จะสามารถกลับมาแจ้งเกิดกับเบรเมนได้และก็ได้เดินตามความฝันย้ายไปเล่นให้กับทีมสตุตการ์ดจนถึงในวันนี้ครับเขากำลังจะได้ย้ายเข้าสู่พรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัวมหาศาลดังนั้นเรื่องราวของนิค โวลเทอมาเดอร์เนี่ยครับไม่ใช่แค่เส้นทางของนักเตะที่โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนแต่มันคือเส้นทางของการเติบโตทีละก้าวจากบ้านเกิดในเมืองเบรเมนจนมาถึงจุดที่ทีมยุโรปหลายทีมให้การจับตามองซึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแป๋งเคลียร์บอลและเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับผม นิค โวลเทอมาเดอร์เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2002 ที่เมืองเบรเมนคุณพ่อเขามีชื่อว่าทิม โวลเทอมาเดอร์ทำงานอยู่ในสำนักงานกฎหมายประกันสังคมส่วนคุณแม่มีชื่อว่าโครินนาเป็นช่างจัดดอกไม้และเขาก็มีพี่สาวเพียงแค่คนเดียวที่ชื่อว่ามาดิทามีพรสวรรค์ในกีฬาแฮนด์บอลและในตอนเด็กๆนะครับนิค โวลเทอมาเดอร์เขาก็มีพรสวรรค์ในด้านนี้เหมือนกันเขาได้ลองเล่นกีฬาทั้งฟุตบอลและก็แฮนด์บอลแต่ว่าสุดท้ายครับเขานั้นรู้สึกว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเขามากกว่าถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเล่นกีฬาแฮนด์บอลได้ดีพอๆกับการเล่นบอลเลยก็ตามถึงแม้ว่าบ้านของเขาจะอยู่ในเมืองเบรเมนแต่ว่าเขาก็มีญาติฝั่งคุณแม่ครับที่อยู่ในแคว้นชาเบียซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีโดยเฉพาะคุณป้าเขาเนี่ยที่อยู่ในเมืองเล็กๆครับที่ชื่อว่าเมนส์ฮามซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองสตุตการ์ดมันเลยทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยครับมีความผูกพันกับสโมสรสตุตการ์ดมาตั้งแต่เขายังเล็กๆเลยโดยที่นิค โวลเทอมาเดอร์เขาได้บอกว่าในตอนเด็กๆที่เวลาเขาไปเยี่ยมญาติแถวนั้นเขาก็จะมักหาเวลาไปดูเกมของสตุตการ์ดอยู่เสมอมันก็เลยทำให้ทีมสตุตการ์ดเนี่ยครับได้กลายมาเป็นความผูกพันในใจเขามาตั้งแต่ยังเด็กๆและการที่เขานั้นได้เติบโตขึ้นมาในย่านโวเมอร์สเฮาเซนซึ่งเป็นเขตหนึ่งในเมืองเบรเมนเขาจึงได้เริ่มต้นเล่นฟุตบอลให้กับทีมอย่างเทิร์นอุนสปอร์เฟไฮโวเมอร์เฮาเซนซึ่งเป็นสโมสรแบบ multi-sport มีทั้งฟุตบอลแฮนด์บอลยิมนาสติก table tennis และก็อีกหลากหลายกีฬาเลยจนกระทั่งในปี 2010 เขาก็ได้เดินหน้าเข้าสู่วงการฟุตบอลเยาวชนอย่างจริงจังด้วยการย้ายไปร่วมทีมอะคาเดมี่ของแวร์เดอร์เบรเมนในตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ 8 ปีและหลังจากนั้นครับพัฒนาการของเขามันก็ได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุด U17 ของแวร์เดอร์เบรเมนไปทั้งหมด 24 นัดสามารถยิงได้มากถึง 18 ประตูพร้อมกับทำแอสซิสต์ได้อีก 8 ครั้งจากนั้นก็ไปลงเล่นในทีมชุด U19 และก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับยิงไป 7 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 8 นัดและต่อมาฟลอเรียนโคเฟลก็ได้เรียกตัวนิค โวลเทอมาเดอร์ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนที่ในปี 2020 เขาก็ได้เดบิวต์ในเกมบุนเดสลีกาซึ่งมันเกิดขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2020 ครับ โดยเป็นเกมที่เจอกับอัลส์บวก ในตอนนั้นน่ะ เขามีอายุได้เพียงแค่ 17 ปี 11 เดือนกับ 6 วันเท่านั้นเอง กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นให้กับแวร์เดอร์เบรเมนในบุนเดสลีกาณเวลานั้นด้วย และพอถึงในฤดูกาล 2022-2023 แวร์เดอร์เบรเมนได้ตัดสินใจปล่อยตัวเขาไปอยู่กับทีม SV เอลเฟอร์สแบกด้วยสัญญายืมตัว 1 ปีเพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โดยที่สโมสรเนี่ยครับเพิ่งจะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นอยู่ในดริกเตอร์ลีกาซึ่งเป็นลีกลำดับที่ 3 ของเยอรมัน และมันก็ถือเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้ลงเล่นอย่างจริงจังสม่ำเสมอ นิค โวลเทอมาเดอร์ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 31 นัด ยิงได้ 10 ประตู พร้อมกับช่วยทีมเลื่อนชั้นได้สำเร็จ และนอกจากนี้ครับเขายังได้รับรางวัลเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของดริกเทอร์ลีกาด้วย ซึ่งมันถูกเลือกโดยแฟนๆ ผ่านการโหวตในอินสตาแกรมของลีก โดยที่เขาชนะด้วยเสียงโหวตที่มันสูงถึง 53.89% ของคะแนนทั้งหมด และได้รับคะแนนโหวตไปมากถึง 18,972 โหวตจากทั้งหมด 35,208 โหวต และพอกลับมาจากการยืมตัวเนี่ยครับ นิค โวลเทอมาเดอร์ก็ได้รับโอกาสในการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัดในลีก โดยลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งหมด 12 นัด โดยที่โอกาสการลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยครับ ส่วนมากแล้วมันได้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ทีมไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วอะครับ และในเกมนัดที่ 32 ของฤดูกาลที่ต้องเจอกับบรูเซียมุนเช่นกลัดบัก นิค โวลเทอมาเดอร์สามารถยิงประตูแรกในศึกบุนเดสลีกาได้สำเร็จ และก็เป็นการยิงทีเดียว 2 ลูกเลย เริ่มด้วยประตูตีเสมอในนาทีที่ 45 และหลังจากนั้นก็มาทำประตูที่ 2 ได้ในนาทีที่ 65 พาทีมขึ้นนำ 2-1 และในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 สัญญาของนิค โวลเทอมาเดอร์กับแวร์เดอร์เบรเมนมันก็หมดลงพอดี ซึ่งทางแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยครับเขาก็ได้ยื่นสัญญาใหม่ให้ แต่ว่ามันเป็นที่ตัวของนิกเองเนี่ยแหละครับที่เขาบอกปฏิเสธ เพราะว่าในตอนนั้นน่ะสตุตการ์ดทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กเขาได้ติดต่อเข้ามา และมันก็เรียกว่าจบแทบจะทันทีเลย มันไม่มีอะไรต้องมาคิดมากอีกแล้วครับ เพราะว่าสตุตการ์ดเนี่ยมันเป็นทีมที่ครอบครัวของเขาติดตามมาโดยตลอด และมันก็คือทีมที่เขานั้นเชียร์มาตั้งแต่เด็กด้วย มันก็เลยได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆครับ และเขาก็ยังคงมองว่าสตุตการ์ดเนี่ยมันสามารถมอบโอกาสทางด้านกีฬาให้กับตัวเขาได้มากกว่าที่แวร์เดอร์เบรเมน ดังนั้นการที่เขาเลือกย้ายมาอยู่ที่สตุตการ์ดเนี่ยครับมันจึงเป็นการเลือกเส้นทางการเดินทางด้วยหัวใจ และก็รวมถึงเป้าหมายในอนาคตด้วย และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าเขาสามารถแจ้งเกิดได้จริงๆเลย ในฤดูกาล 2024-2025 เขาลงเล่นให้กับสตุตการ์ดในบุนเดสลีกาไปทั้งหมด 28 นัด สามารถยิงได้ 12 ประตู และถ้ารวมทุกถ้วยนะครับ 33 นัดทำไป 17 ประตู และก็อีก 3 แอสซิสต์ ซึ่งไอ้ 5 ประตูที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็เป็นการยิงในรายการ DFB โพคาวที่ตัวเขานั้นกลายเป็นดาวซัลโวประจำรายการด้วย พร้อมกับพาทีมสตุตการ์ดคว้าแชมป์ได้สำเร็จ โดยเป็นการเอาชนะอาร์เมเนียบิเลเฟลไปได้ 4-2 และหลังจากการคว้าแชมป์ได้เนี่ย มันก็ทำให้ตัวของเขาได้รับฉายาที่มากมายหลายต่อหลายชื่อเลย ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กนิกที่มันได้พูดถึงความสูงของเขาที่มันสูงถึง 198 เซนติเมตรหรือจะเป็นวอลเทอร์เมสซี่ซึ่งก็เป็นการเล่นคำแหละครับระหว่างวอลเทอร์มาเดอร์กับเลโอเนลเมสซี่ซึ่งมันก็มาจากเทคนิคและการเลี้ยงบอลที่คล่องตัวมากๆถึงแม้ว่าเขาอาจจะตัวสูงและก็อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ไม่คล่องเท่าไหร่ส่วนอีกชื่อหนึ่งเนี่ยมันก็คือโกเทอร์มาเดอร์โดยเป็นการเปลี่ยนจากนามสกุลของเขาครับจากโวลเทอร์มาเดอร์เป็นโกเทอร์มาเดอร์ที่หมายถึงว่าเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ในเรื่องของการจบสกอร์นั่นเองและด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกับสตุ๊ตการ์ทเนี่ยมันก็เลยทำให้มีข่าวครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นต้องการจะคว้าตัวไปร่วมทีมแต่ว่ามันก็ติดในเรื่องของราคานะครับที่ทางบาเยิร์นมิวนิกเขาไม่พร้อมจ่ายมากกว่า60ล้านยูโรซึ่งเอาจริงๆนะครับตัวนักเตะเขาว่าอยากย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกแหละครับแต่ว่าด้วยความที่มันคาราคาซังกันอยู่นานมากๆหลายเดือนมันก็เลยทำให้ตัวของนักเตะนะครับเขาแจ้งทางบาเยิร์นมิวนิกกลับไปว่าเขาจะไม่รอที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่อย่างเดียวถ้ายังตกลงกันไม่เสร็จเนี่ยเขาก็พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับทีมอื่นแล้วจนกระทั่งล่าสุดเลยครับนิวคาสเซิลโผล่มาจากไหนไม่รู้และก็จบเลยในทันที Here we go เรียบร้อยแบบไม่มีข่าวเลยแม้แต่นิดเดียว The Guardian ของอังกฤษครับได้รายงานว่านิวคาสเซิลสามารถบรรลุข้อตกลงได้ที่70ล้านปอนด์ส่วนทางบิลของเยอรมันเนี่ยก็ได้บอกว่าดีลเนี่ยครับจบที่85ล้านยูโรและก็มี add-on อีก5ล้านยูโรก่อนจะมีกำหนดการเดินทางมาตรวจร่างกายกับนิวคาสเซิลในวันนี้ครับในวันศุกร์ที่29สิงหาคมดังนั้นถ้าถามครับว่านิวคาสเซิลจะได้อะไรจากดีลนี้บ้างตรงเนี้ยครับนิค โวลเทอมาเดอร์เนี่ยเขาสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวกลางหรือแม้แต่การถอยลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อนก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันโดยที่เขาอาจจะไม่ใช่กองหน้าเบอร์9แบบ เบอร์9โบราณนะครับตามสไตล์กองหน้าตัวใหญ่แบบ target man อะซึ่งเขาไม่ใช่แบบนั้นครับแต่ว่าเขามีความคล่องตัวมีความเร็วมากพอสมควรเลยแหละและยิ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบสถิติส่วนตัวกับอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าสถิติหลายอย่างของเขาเนี่ยมันทำได้ดีกว่าอิซักด้วยถึงแม้ว่ามันจะแตกต่างกันในเรื่องของลีกบุนเดสลีกากับพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะสามารถบอกอะไรได้คร่าวๆเหมือนกันโดยที่สถิติตัวเลขนะครับมันจะวัดกันต่อ90นาทีนะครับนิค โวลเทอมาเดอร์สามารถส่งบอลสำเร็จได้ 19.1 ครั้งในขณะที่อเล็กซานเดอร์อิซักสามารถทำได้ 16.5 ครั้งและในเรื่องของการเลี้ยงบอลสำเร็จนิค โวลเทอมาเดอร์ก็สามารถทำได้ดีกว่าครับ 1.72 ครั้งต่อ 1.32 ครั้งและการเข้า tackle แย่งบอลจากคู่แข่งก็อยู่ที่ 0.39 ครั้งต่อ 0.16 ครั้งตัวเลขมันอาจจะดูน้อยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยแล้วอ่ะมันก็มากกว่าอิซักถึงเท่าตัวเลยซึ่งนั่นมันก็เท่ากับว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีส่วนร่วมในการเล่นเกมรับที่แดนบนมากกว่านั่นเองและก็ยังรวมไปถึงเรื่องของการเคลียร์บอลด้วยนะครับที่อยู่ที่ 0.83 ครั้งต่อ 0.55 ครั้งนั่นก็แปลว่าจะให้เขาลงไปช่วยเกมรับเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันและก็ยังรวมไปถึงการวิ่งไล่ pressing เพื่อเป็นการกดดันเอาบอลคืนมาก็ยังมีค่าที่สูงกว่าอิซักอยู่ดีครับถึงแม้ว่ามันอาจจะใกล้เคียงกันมากก็ตาม 0.61 ครั้งต่อ 0.59 ครั้งดังนั้นเนี่ยครับเราสามารถพูดได้เลยว่านิค โวลเทอมาเดอร์เนี่ยคือกองหน้าที่ค่อนข้างมีคุณสมบัติรอบด้านมากๆสามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับแต่ว่าจุดที่เป็นคำถามเดียวเลยเนี่ยครับมันก็คือเขาจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับเกมของพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยเนี่ยนิค โวลเทอมาเดอร์เขาก็ไม่ใช่กองหน้าที่แย่นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องที่คนไปพูดถึงกันเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาค่าตัวที่มันอาจจะสูงมากเกินไปหน่อยครับแต่ว่าถ้าเรามาดูถึงตลาดในซัมเมอร์เนี่ยโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้านะครับ ราคาค่าตัวมันสูงเวอร์แทบจะทุกดีลเลย อยู่ดีๆเนี่ยตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามันก็กลายเป็นตำแหน่งที่ทุกทีมต่างต้องการตัวไปร่วมทีม ทั้งๆที่ถ้าเราย้อนไปสักประมาณ 2 ปีไม่เกิน 3 ปีอะครับ เราจะได้ยินคำพูดที่บอกว่ากองหน้าเบอร์ 9 เนี่ยมันสูญพันธุ์ไปแล้ว มันเป็นแบบแผนการเล่นที่โบราณไปแล้ว แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยครับมันก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่เต็มไปหมดเลย แถมแต่ละคนนะโอ้โหตัวสูง <laughs> ลิฟกันทั้งนั้น 190 up ทุกคน แต่ถ้าเรามามองถึงหลัก demand supply แล้วอะครับเราก็อาจจะบอกได้ว่าการที่ราคามันพุ่งสูงมากขนาดเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าไอ้ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือว่ากองหน้าเบอร์ 9 เนี่ยมันคือตำแหน่งที่ทุกทีมนั้นขาดกันหมด เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยครับมันแทบไม่มีทีมไหนที่มีกันเลย เท่าที่นึกออกแบบเร็วๆเนี่ยครับมันก็อาจจะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และก็อาจจะเป็นบาร์เซโลนาครับที่มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับผมก็นึกไม่ออกแล้วว่าทีมไหนมีเบอร์ 9 เป็นกองหน้าสไตล์โบราณอยู่ในทีมบ้าง นั่นแหละครับ และพออยู่ดีๆทุกทีมต่างต้องการโตเข้ามาร่วมทีมเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการแย่งกองหน้ากัน ทีมต้นสังกัดก็สามารถโก่งราคาขายได้นั่นเองครับ และเรื่องสุดท้าย มหากาพย์อีซักก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะครับ หลังจากที่นิวคาสเซิลในตอนนี้ก็ได้ตัวแทนมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในมุมของผมนะครับผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกที่จะไปจมปลักอยู่กับนักเตะที่ไม่มีใจอยากอยู่ในทีมอ่ะแถมแฟนบอลนิวคาสเซิลเองนี่ก็ไม่ต้อนรับด้วยขับไสไล่ส่งกันในที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ ดังนั้นการปล่อยตัวอีซักออกไปแลกกับการได้รับเงินก้อนโตเข้ามาเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับนิวคาสเซิลแล้วล่ะครับผมโอเคครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยอาจจะไม่ได้ยาวเนาะเพราะว่าประวัติของนิค โวลเทอมาเดอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเยอะมากเท่าไหร่เขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่เท่าไหร่นะ 22 23 ปีน่าจะราวๆนี้นะ มันก็อาจจะไม่ได้มีstory อะไรที่ยาวมากให้พูดถึงนะครับ แต่ว่าก็เอามาฝากแฟนนิวคาสเซิลกันเนาะยังไงก็ดีใจด้วยนะครับ ได้กองหน้าตัวใหม่แล้ว จะซื้อใครก็โดนปาดหน้า จะซื้อใครก็ไม่มีใครอยากจะมา น่าจะเกือบ 10 คนแล้วมั้งครับในตลาดซัมเมอร์นี้ ก็ยังไงตอนนี้ก็สมหวังแล้วนะครับ ได้ตัวมาแล้วยังไงก็ดีใจกับแฟนบอลนิวคาสเซิลทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้เนาะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ